สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะมีประกาศแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตามมาตรา หก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ นายกันธนภักดิ์พวิน พลเรือโทกฤษดาเจริญพานิช พลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์นายกล้านรงค์จันทิกนางกอบการสุริยศักดิ์วัฒนวรางกูลพลโทกัมปนาทรุดดิตนางกาญจนารัตน์ลีวิโรจน์พลเรือเอกกำธรพุ่มหิรันนายกิติวศรีนนท์พลโทกิติอินทศรนายกิติชัยไตรรัตนสิริชัยพลเอกกิติพงษ์เกตโกวิท นายกิติศักดิ์รัตนวราหะพลตรีกู้เกียรติศรีนาคาพลเรือเอกไกรสอนจันสุวานิชพลเอกคณิตสาพิทักษ์พลอากาศโทจอมรุ่งสว่างพลเรือเอกจักรชัยผู้เจริญยศ
พลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดาพลตรีจารึกอารีราชการันพลเอกจิรพงษ์วรรณรัตน์พลเอกจิรศักดิ์ชมประสบ พลเอกจิรเดชโมกขสมิทนายเจตศิระธรานนท์พลโทฉัตรเฉลิมเฉลิมสุขนายเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์พลโทเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์พลอากาศเอกชนะอยู่สถาพรพลอากาศเอกชนะรัตนอุบลพลเอกชยุติสุวรรณมาศพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตนายชัชวาลอภิบาลศรีพลตรีชัยยุทธพร้อมสุขพลเรือเอกชัยวัฒน์เอี่ยมสมุทรพลโทชาญชัยผู้ทองนายชาญวิทย์วัสยางกูลพลโทชาติอุดมติถสิริ พลอากาศเอกชาลีจันเรืองพลเรือเอกชุมนุมอาจวง พลเรือโทชุมพลวงเวคิน นายชูเกียรติรัตนชัยชาญ นายณรงค์ชัยอัครเสรณี พลอากาศเอกณรงค์ศักดิ์สังขพงศ์นายดิษทัศน์โหตรกิจ พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งนายตวงอันทชัยพลเอกไตรรัตน์รังครัตน์พลอากาศโทถาวรมณีพฤกษ์พลเอกทรงกิติจักกาบาท พลอากาศเอกทรงธรรมโชคคณาพิทักษ์
คุณหญิงทรงสุดายอดมณี พลเอกทวีปเนตรนิยม พลเรือเอกทวีวุฒิพงษ์พิพัฒน์นายทวีศักดิ์สุตกวาทินพลอากาศเอกธงชัยชแล่มเขตพลเรือโทธราธรขจิตสุวรรณพลเอกทวัชชัยสมุทรสาครนายธานีอ่อนละเอียดพลโทธานชัยยันศรีสุวรรณนายธำรงทัศนานชลีพลโทธีรชัยนาควานิชพลเอกธีรวัฒน์บุญยประดับ พลเอกธีรเดชมีเพียรพลเอกนพดลอินทปัญญาพลเรือเอกนพดลโชคระดานายนรนิตเศรษฐบุตรนายนิพนธ์นราพิทักษ์กุลนางนิพัฒธาอมรรัตนเมธาพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนายนิรวัฒน์ปุณกันพลโทนิวัฒน์ศรีเพนนางนิสดานเวชยานนท์นายนิเวศนันทจิตนายบุญชัยโชควัฒนา นายบุญทักษ์หวังเจริญ พลอากาศเอกบุญยฤทธิ์เกิดสุข พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ พลตำรวจโทบุญเรืองผลพานิช นายประดิษฐ์วรรณรัตน์ นายประมุตสูตบุตร นายประเสริฐบุญสัมพันธ์ พลโทปรีชาจันโอชา
นายปรีชาวัชราภัย พันตำรวจโทพงชัยวราชิต ร้อยตำรวจตรีพงนิวัฒน์ยุทธพันธ์บริพาร นายพจน์อารามวัฒนานนท์ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ คุณพรทิพย์จาละ นายพรเพชรวิชิตชลชัย นายพรศักดิ์เจรนัย พลเรือเอกพลวัฒน์สิโรดม พลเรือเอกพิจารณ์ธีระเนตร พลตำรวจเอกพิชิตควรเดชคุป พลเอกพิรุณแพ้วพลสงฆ์ พลโทพิสิทธิ์สิทธิสาร นายพีรศักดิ์พอจิต นางพิไลพันธ์สมบัติสิริ พลอากาศเอกเพิ่มเกียรติลวนมาน พลเอกไพชยนต์ค้าทันเจริญ พลอากาศเอกไพศาลศรีตบุตร พลตรีไพโรจน์ทองมาเอง พลเอกไพโรจน์พานิชสมัย นายภัทรศักดิ์วรรณแสง นายพานุอุทัยรัตน์ พลโทพานุวัฒน์นาควงศ์ นายพิรมกมลรัตนกุล นายมนเทียนบุญตัน นายมนตรีศรีเอี่ยมสะอาด นายมนุษย์วัฒนโกเมน พลเอกมารุตปัจโชตสิงห์ พลเอกยอดยุทธบุญญาธิการ นายยุทธนาทัพเจริญ พลเรือเอกยุทธนาฟักผลงาม พลเอกยุวนัทสุริยกุลณอยุธยา
นายรัชตะรัชตะนาวิน พลเอกเลิศฤทธิ์เวสสวรรณ พลเอกวรพงษ์สง่าเนตร พลโทวลิตโรจนภักดี พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ นายวันชัยสารธุรทัศน์ นายวันลบตังคณานุรักษ์ พลเรือเอกวันลบเกิดผล พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยา พลเอกวิชิตศรีประเสริฐ นายวิทยาฉายสุวรรณ นายวิทยวัฒน์บุญยสถิต พลตำรวจโทวิบูลย์บางท่าไม้ พลเอกวิลาศอรุณศรี พลเรือโทวีรพันธ์สุขก้อน นายวีรศักดิ์ฟูตระกูล พลโทวีรันฉันทศาสตร์โกศล นายวุฒิชัยกปิลการ นายวุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ นายศรีศักดิ์ว่องส่งสาร นายศักดิ์ชัยธนบุญชัย นายศักดิ์ทิพย์ไกรฤกษ์ นายศิรชัยโชติรัตน์ พลเอกสิริชัยดิษฐกุล นายสิริพลยอดเมืองเจริญ พลอากาศเอกศิวเกียรติชเยมะ พลเรือเอกสิทธวัฒน์วงศ์สุวรรณ พลโทสุภกรสงวนชาติสอนไกร พลเอกสกลสัจจานิต พลเอกสกลชื่นตระกูล นายสถิตสวินทร พลเรือโทสนธยาน้อยฉายา
นายสนิทอักษรแก้ว นายสมจาตุศรีพิทักษ์ นายสมคิดเลิศไพฑูรย์ นายสมชายแสวงการ นายสมบูรณ์งามลักษณ์ นายสมพรเทพสิทธา นายสมพลเกียรติไพบูลย์ นายสมพลพันมณี พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง นายสมศักดิ์โชติรัตนสิริ พลเอกสมหมายเก่าตีระ พลเอกสมเจตบุญถนอม พลตรีสมโพธวังแก้ว นายสรณะบุญใบชัยพฤกษ์พลอากาศเอกสฤษดิ์พงษ์โกมุทานนท์ พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร นายสาธิตชาญชาวกุล นายศรีมาศรีมานันท์พลโทสุชาติหนองบัว พลอากาศเอกสุทธิพันธ์กฤษณคุปต์นายสุธรรมพันธุศักดิ์ นายสุพันธ์มงคลสุธี คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย พลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ พลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัต พลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์ พลเรือเอกสุรศักดิ์รุ่นเริงรม นางสุวรรณีสิริเวชพันธ์ พลโทสุวโรจน์ทิพย์มงคล นางสุวิมลภูมิสิงหราช นางสวนีสุวรรณชีพ
พลเอกโสพลศีลพิพัฒน์ พลเอกอักนิตหมื่นสวัสดิ์ พลเอกองอาจพงศักดิ์ พลอากาศเอกอดิศักดิ์กลั่นสนอพลโทอดุลยเดชอินทพงศ์ พลโทอนันตพรกาญจนรัตน์ นายอนุวัฒน์เมธีวิบูลย์วุฒิ นายอนุศาสตร์สุวรรณมงคล พลเรือเอกอมรเทพณบางช้าง นางสาวอรจิตสิงขานวณิช พลเอกอักษราเกิดผล พลอากาศเอกอาคมกาญจนหิรัญ นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษฐ์ พลอากาศเอกอานนท์จารยพันธ์ นายอาสิทธิพิทักษ์คุมพล นายอัมพลกิติอัมพล พลโทอัมพลชูประทุม พลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย พลอากาศเอกอิทธพรสุภวงศ์ นายอิสระว่องกุศลกิจ พลเอกอู๊ดเบื้องบน พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นปีที่ หกสิบเก้า ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันที่ เจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด